อ่าพระพุทธรูปเจ็ดองค์นี้นะคะกับ กับมนุษย์นะคะที่เกิดมาทั้งเจ็ดวันเจ็ดวันมีวันอะไรบ้างคะนักเรียนขา อ่าเจ็ดวันมีวันอะไรบ้างเริ่มต้นที่วันอาทิตย์นะคะดังนั้นมนุษย์เราก็จะเกิดเจ็ดวันเจ็ดวันของเรามีอะไรบ้างก็คือหนึ่งวันอาทิตย์สองวันจันทร์สามวันอังคารสี่วัน ห้าวันพฤหัส หกวัน เจ็ดวัน เป็นเจ็ดวันดังนั้นในทางพระพุทธศาสนาก็เลยได้เอาพระพุทธรูปนะคะมาประกอบกับวันทั้งเจ็ดเพื่อให้คนทั้งเจ็ดวันนั้นได้สักการะบูชานะคะดังนั้นเรามาเรียนรู้ว่าพระปางทั้งเจ็ดนั้นเป็นปางอะไรบ้างไหนใครเกิดวันอาทิตย์บ้างคะ อ่าจำไว้เลยนะคะว่าตัวเองเกิดวันอาทิตย์จะต้องบูชาพระพุทธรูปปาง ปางอะไรคะปางถวายเนตรนี่คือพระพุทธรูปปางถวายเนตรเกิดวันอาทิตย์นะคะอ่าต่อมาองค์ที่สองอ่าเห็นไหมต่อมาองค์ที่สองเป็นพระพุทธรูปเกิดวันจันทร์เป็นปางอะไรไหนใครเกิดวันจันทร์ยกมือขึ้นมีไหมอ่าเกิดวันจันทร์ปางประทานพรนะคะอ้าวคนที่สามคนเกิดวันอังคารนั้นมักเป็นเจ้าคนนายคนเอาเดินไปเลยลูกเดินไปอ่าเป็นเจ้าคนนายคนนะคะแล้วก็เป็นคนเฉลียวฉลาดเป็นคนมีบุญหนักศักดิ์ใหญ่เพราะว่าเป็นพระพุทธรูปปางนอนนะคะเป็นพระพุทธรูปปางนอนใครเกิดวันนี้นะสุขสบายมากเลยเห็นไหมอ่าแล้วเป็นคนเฉลียวฉลาดเป็นคนสุขสบายด้วยนะคะคนเกิดวันอังคารพระพุทธรูปเกิดวันอังคารมีนามว่าพระสายญาตินะคะพระสายญาตินั่นเองนะคะเอาต่อมา คนเกิดวันพุธปางอะไรคะ อ่าคนเกิดวันพุธปางอุ้มบาทพระพุทธเจ้าปางอุ้มบาทนั่นเองนะคะ อ่าต่อไป ใครเกิดวันพฤหัสเอ่ยโอเคคนเกิดวันพฤหัสมักได้เป็นเจ้าคนนายคนนะคะเป็นคนมีบุญวาสนาบารมีมากแล้วก็ไปที่ไหนมีแต่คนรักคนชอบคนเมตตาคนสงสารนะคะดังนั้นคนเกิดวันพฤหัสนั้นมักจะมีคนช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาเลยดังนั้นพระพุทธรูปปางวันพฤหัสนี้มักจะเป็นปางนั่งขัดสมาธิหรือปางนั่งสมาธิจำปางของตัวเองไว้นะคะจำปางของตัวเองไว้นะเดี๋ยวพระอาจารย์ถามนะว่าเป็นปางอะไรนะคะเป็นปางอะไรนั่นเองนะคะเอาต่อมาใครเกิดวันศุกร์ วันศุกร์ปางอะไรคะ คนเกิดวันศุกร์ปางรำพึงนี่พระพุทธรูปปางรำพึงเห็นไหมเขาจะรำพึงคิดถึงใจของคนอื่นว่าคนอื่นจะอยู่เย็นเป็นสุขยังไงจะทุกข์ร้อนแบบไหนหรือเหมือนเราคิดถึงคุณพ่อคุณแม่คิดถึงคุณครูว่าคุณครูอาจจะเหนื่อยไหมคุณครูจะลำบากไหมนะคะคุณพ่อคุณแม่เราจะลำบากไหมนี่คือปางรำพึง
เงินด้วย
ไหน
คนใส่เงินใน
เออโอเคสาธุสาธุจะได้เป็นเศรษฐีนะคะอาปางสุดท้ายได้ใครเกิดวันเสาร์คะ อาหยอดได้ครับหนูหยอดวันไหนแล้วลูก หนูเกิดวันอะไร เออหยอดวันเสาร์นั่นแหละหนูหยอดวันเสาร์เลย นะคะหนึ่งบาทเดี๋ยวร่ำรวยร่ำรวยนะคะปางวันเสาร์นี้เป็นปางนาคปรกนั่นเองนะคะจำวันของตัวเองเอาไว้นะคะโอเคอ่าพี่พรามถามหน่อยว่า วันทั้งเจ็ดวันมีวันอะไรบ้าง หนึ่งวันอาทิตย์สองวัน จันทร์สามวันอัง สี่วัน พุธห้าวันพฤหัส หกวันศุกร์เจ็ดวันเสาร์ก็เลยต้องมีพระพุทธรูปเจ็ดปางเจ็ดองค์นั่นเองอ่าโอเคเสร็จแล้วเราไปฐานที่สามพระนางสิริมหามายาเทวีค่อยๆเดินนะคะเอาเราเดินตรงไป อ่าเราจะเดินตรงไปที่ฐานของพระนางสิริมหามายาเทวีนะคะเป็นเลดี้บุดด้านะคะเป็นพระพุทธเจ้าน้อยหรือเจ้าชายสิทธัตถะนะคะเป็น
หนูเคยมาไหว้ตรงนี
อ่าดีมากค่ะเป็นของเป็น
้
เป็นการเกิดมาของพระพุทธเจ้านะคะ เราอย่าไปปนกับกลุ่มอื่นนะคะนักเรียนอันนี้องค์นี้ชื่อว่าอะไรรู้ไหมคะ อันนี้องค์นี้ชื่อว่าอะไรนี่ ฮะ อ่าองค์นี้ชื่อว่าพระสังกัญจายนะมหาเถระนะคะเป็นพระสาวกของพระพุทธเจ้าเป็นพระสาวกของพระพุทธเจ้านะคะที่มีหน้าตาหล่อมาก แล้วก็ผิวพรรณท่านเป็นเหมือนสีทองแล้วทีนี้เวลาท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วปรากฏว่ามีผู้หญิงไปรักท่านเยอะแล้วไม่ใช่แต่ผู้หญิงอย่างเดียวยังมีผู้ชายไปรักท่านอีกเพราะว่าท่านเป็นคนที่หล่อแบบขนาดผู้ชายเห็นยังคิดชอบเลยแล้วทีนี้ท่านก็เลยรู้สึกว่าเอ้าไม่ได้แล้วทำให้คนชอบแบบนี้ไม่ได้แล้วมันไม่ดีท่านก็เลยอธิษฐานจิตขอให้ตัวของท่านน่ะมีความขี้เหร่นะคะหลังจากที่ท่านอธิษฐานจิตเสร็จแล้วปุ๊บตัวของท่านก็เลยบวมขึ้นอ้วนขึ้นเหมือนกบผิวท่านก็จะเหมือนกบโน่นนี่นั่นอะไร ยานท้องก็ใหญ่หูก็ยานอย่างเงี้ยนะทำยังไงก็ได้จะไม่ให้คนอื่นมารักท่านนะท่านก็เลยอธิษฐานจิตนั่นเองนะคะดังนั้นใครอยากหล่อใครอยากสวยใครอยากรวยต้องบูชาพระสังกัจจายนะมหาเถระแล้วอีกอย่างก็คือพระสังกัจจายนะมหาเถระนี้ท่านก็ยังเป็นพระที่เคยทำทานมาเยอะนะคะดังนั้นท่านก็เลยเป็นคนมีบุญในเรื่องของเป็นลาภสักการะนะคะเป็นผู้ที่มีลาภสักการะเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะอ่าต่อไปเราไปดูพญานาคกัน นะ อ่า พญานาคนี้มีกี่ตัวพญานาคนี้มีกี่ตัวคะ พญานาคนี้มีสองตัว สองตัวพญานาคมีสีอะไรบ้าง พญานาคมีสีอะไรคะ สีเขียวพญานาคตัวนี้เป็นบริวารนะคะเป็นบริวารแล้วก็เป็นเป็นพญานาคที่มีฤทธิ์มากสามารถแปลงเป็นคนได้แล้วก็เป็นพญานาคที่ เขาเรียกว่าปกปักรักษาพระพุทธศาสนานะคะช่วยคุ้มครองใช่ห้ามห้ามเอาขาลงนะลูกห้ามเอาขาลงฉะนั้นเป็นเป็นพญานาคที่ปกปักรักษาพระพุทธศาสนาให้พุทธศาสนามีความยั่งยืนดังนั้นมนุษย์เราก็เลยชอบบูชาพญานาคว่า พญานาคนี่จะนำมาซึ่งความความอะไรคะความอุดมสมบูรณ์นะคะแล้วก็ความอะไร ไม่ได้ไม่ได้ไม่สะอาดนะคะเออน้ำไม่สะอาดเลยนะคะฉะนั้นพญานาคนี่มีสองตัวในฐานที่เท่าไหร่คะฐานที่หนึ่งลานธรรมฐานที่สองพระทั้งเจ็ดฐานที่สามพระสังกัจจายฐานที่สี่พญานาคนะคะมีสองตัวอ้าวต่อมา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  ต่อมามาตรงนี้จ้า